สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำของมูลทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ยกส้มเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับเบาๆหลายยายห้างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกไว้เลยค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างวสันแนวทางของอาจารย์ธีรพัฒน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์ธีรพัฒน์งวดที่แล้วเด่นบนล่างแปดกับสามมาแปดเนาะพี่น้องมาบนเนาะจ้ะอ่าออกสี่เจ็ดแปดวสันงวดนี้มาตามต่องวดนี้มาสามตัวงวดที่แล้วมาสองตัวงวดนี้มาสามตัวเนาะจ้ะห้าเก้าสองพี่น้องมักตัวใดจวดสำหรับมาทางแนวทางเด่นบนล่างของอาจารย์ธีรพัฒน์เนาะค่ะ ที่สอง ที่สองแนวทางของยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องเด่นบนยายไพศรีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางล่างมาเต็มวสันพี่น้องจ้าล่างมาเต็มแนวทางของแอดแสงเดือนเนาะค่ะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด ห้าศูนย์ อ่า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าสำหรับแนวทางของแอดแสงเดือน มากน้ำเพลินกับจวดจ้าดน้ำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ เพิ่นเอาแนวทางของแอดกัปตันและแนวทางหนูน้ำสมายเนาะค่ะ เด่นล่างมาจับมาท่วมกันงวดที่แล้วมาเก้าหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้ศูนย์สาม สี่สามและ หกสาม สามบ่ติดดับแมนบ่พี่น้อง ดับสายแข็งบ่ติดรอแนวทางดับขาดล่างเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิดับหยังมาเนาะจ้ะ ถ้าดับแปดมา รอเบิ่งค่ะพี่น้องสามคู่ศูนย์สามชนกันกับแนวทางของพี่ปุ้ยทุกคนเขาถามเขาเจ้าถามว่าอ่าแนวทาง เอฟ ซี พี่ปุ้ยฮอลแลนด์มาเลยยังมาแล้วเนาะค่ะยายไพศรีลงให้ไล่ดูนะคะพี่น้องค่ะลงให้หลายวันแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของพี่ปุ้ยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นาราลินเนาะค่ะถ้าผู้ใดรอแนวทางพี่ปุ้ยจะรออีกสรุปอีกรอบหนึ่งคือ สรุปแนวทางเนาะค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง อ่า อันนี้มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์นาราลินเนาะค่ะ สามตัวบนอยู่ที่ชุดเน้นหกสองแปด ห้าหนึ่งสาม ห้าสองศูนย์ อ่า สองตัวบนล่างเน้นสองแปด สามหนึ่งสองห้าเนาะจ้ะ วิ่งลูดสองล่องสามเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของอาจารย์ณลาลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขติดล่างแอดนาคิโน นาคิโนแล้วเอ่องวดที่แล้วเลขติดล่างมาหนึ่งกับเก้ามาทั้งสองตัวเลยเนาะจ้ะ งวดนี้ศูนย์สามหกเจ็ด ศูนย์สามหกเจ็ดว่าสันพี่น้อง ศูนย์สามหกเจ็ดมาโตสำหรับแนวทางเลขติดล่างแอดนาคิโนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางบ้านนี้มีรักและสิบหน่วยบนคนโคราช มาจับมัดกันว่าเพิ่นเด่นชนนี่หยังแน่ว่าสั่นเพิ่นชนอ่าสิบหน่วยบนเดินดีชนอยู่ที่ห้าหกเจ็ดแปด สี่โตพี่น้องห้าหกเจ็ดแปดชนกันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ อาจารย์ตาผาขาววสันสิบหกกันยาถึงงวดเด้อพี่น้อง แปดสามสองตัวสามตัวอยู่ที่เจ็ดแปดสาม มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นใดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดโซยุพี่น้องจ้าเลขเด่นล่างแอดโซยุมาเบิ่งงวดที่แล้ว เอ่อสองหนึ่งแปดเด่นล่างเนาะพี่น้องมาหนึ่งจะออกเก่าหนึ่งงวดนี้แอดโซยุบอกว่า เจ็ดหกสามเด่นล่างว่าสันพี่น้อง เจ็ดหกสามเด่นล่างแนวทางของแอดโซยุผู้ใดมักสูตรแอดโซยุแคปหน้าจอเลยพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างป๋าเสาว่าสันพี่น้องป๋าเสาเด่นล่างงวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งออกเก่าหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้ป๋าเสาบอกว่าศูนย์หนึ่งสองคือเก่าว่าสันสำหรับแนวทางเด่นล่างป๋าเสาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางปักหลักร้อยบน ปักหลักร้อยบนแนวทางของอัน นักรบอิสระ งวดที่แล้วเอ่อสี่กับหามาสี่ออกสี่เจ็ดแปดงวดนี้ร้อยบนแปดกับเก้ามาตัวสำหรับแนวทางร้อยบนนักรบอิสระเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้อง แนวทาง ดังเม็ดทรายเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยพี่น้องหลายคักแกไพ่อ่านจะเลขเด่นให้วิ่งบนหกเจ็ดแปดมาโตสำหรับแนวทางดังเม็ดทรายเนาะค่ะ หลายสูตรพี่น้องแคปหน้าจอมีท่องสองโตสามโตสองตัวไม่มีมีสามตัว เด่นเพิ่นมีถ้าเด่นอ่าถ้าเด่นหก เด่นเจ็ดเด่นแปดหลักร้อยจะอยู่แบบอ่าหลักอ่าสามตัวบนจะมาแบบนี้ว่าสันพี่น้อง แสดงว่าแนวทางของดังเม็ดทราย เด่นบนก็จริงแต่ว่าเป็นหน่วยบนเด้อพี่น้องหน่วยบนหกเจ็ดแปดนะคะสังเกตเพิ่นจับสามตัวมาให้เฮาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะดังเม็ดทรายค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เลขเด่น เพิ่นมาบอกว่าบนว่าล่างแนวทางของคนใจหลักเนาะค่ะ สามเจ็ดเก้ามาตัวว่าสันพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นไม่บอกว่าบนล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่มีซื้อเด้อพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเลขเด่นบนคือการงวดที่แล้วเด่นเจ็ดมับสี่เจ็ดแปด งวดนี้เด่นเจ็ดเหมือนกันค่ะคือเก่าพี่น้องเด่นเจ็ดบนเนาะค่ะเจ็ดสิบห้าบนอีกพี่น้องสองเจ็ดจวดจ้าดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่แนวทางวิ่งบนสั้นๆว่าสั่นแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะค่ะงวดที่แล้วพี่หนวดใจดีว่าเด่น หลักสิบอยู่ที่แปดหลักหน่วยอยู่ที่เจ็ดกับแปดมาเจ็ดแปดเนาะค่ะ งวดนี้หลักสิบอยู่ที่แปดหลักหน่วยอยู่ที่ห้ากับหก ว่าจังไดพี่น้องแปดห้าแปดหกสองตัวเน้นๆจวดจาดสำหรับแนวทางเด่นบนพี่หนวดใจดีเนาะค่ะแปดห้าแปดหกพี่น้องว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่มีซื้อเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า อ่า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง และห้า เก้า สองตัวถึง สิบหกทับเก้าทับหกหกถือหวดอยู่เด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสั้นขั้นอ่านผิดขอโทษเนี่ยแค่แนวทางเท่านั้นเด้อหาคู่ดับตัดเอาว่าสั้นผู้ใดมีแนวทางเลขดับดีๆจวดจ้าดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้องชุดเต็มแนวทางของแอดสั้นคันอ่านซื้อเพิ่นผิดขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
ขอโทษขอหลายอภัยหลายๆเด้อพี่น้องคันอ่านซื้อเพิ่นผิดเนาะค่ะ ภาษาอังกฤษ บ่ปานใดพี่น้องสำหรับภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่นสองโตมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางของคนโคราชเนาะค่ะพี่น้องมาได้บนล่างเนาะค่ะเอาพิจารณาได้น้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ บนล่างพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเลยนะจากคนโคราชเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวมาได้บนล่างมักกะจวดน้ำเพิ่นค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใหญ่ใจดีปูห้าเจ็ดแปดวาสันวิ่งบนสองกับสามจับคู่บนหกสองหกสามเลขมีที่มาสำคัญที่สุดเจ็ดสามสองวาสันพี่น้องข้างล่างเด่นสองจับคู่สี่สองหกสองและเจ็ดสองเลขผู้ใหญ่ใจดีปูห้าเจ็ดแปดวาสันพี่น้องเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันเพิ่นบอกว่าคู่ท้ายบนบ่นามีแต้มสี่ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเลขไม่น่ามาบน แต้มดับขาดบนแต้มสี่เนาะค่ะ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ หนึ่งสาม สามหนึ่ง สองสอง ห้าเก้า เก้าห้า หกแปด แปดหก และเจ็ดเจ็ด บ่มาข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดนางฟ้าเนาะค่ะบ่แม่นนางฟ้าหน่อยแอดนางฟ้า มาเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งข้างเทิงพี่ดีกว่าเนาะจ้ารูดสามกับแปดบนเนาะจ้าสามเจ็ด สามแปด สามเก้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าข้างล่างเด่นศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง ฟันเก้า สามเก้า สี่เก้า และแปดเก้าล่อรุ่นพี่น้อง แปดเก้า เก้าแปด ติดดับอาจารย์ชนพลพี่น้องคะมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางแอดนางฟ้าเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า